สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ค่ำคืนนี้อาจารย์ยอดก็นำเอาเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับที่ได้รับฟังมาจากทางบ้านมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแถบชนบทจังหวัดหนึ่งในภาคกลางนี่เอง ขอสมมุติชื่อหมู่บ้านว่า บ้านโคกสำโรงก็แล้วกันนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า ที่ท้ายหมู่บ้านโคกสำโรงแห่งนี้ ห่างจากบ้านคนหลังสุดท้ายออกไปทางทุ่งนาประมาณสัก 200 เมตร มันมีบ่อร้างเก่าแก่อยู่บ่อหนึ่งครับ บ่อนี้ชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่า ขุดมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด ไม่รู้ว่าใครขุด ขุดไว้ทำไม รูปร่างของมันก็แปลก คือไม่ได้กลมดิกเหมือนบ่อทั่วไป แต่เป็นบ่อที่ก่อด้วยอิฐมอญแดงเก่าๆ ปากบ่อกว้างมาก และลึกจนมองแทบไม่เห็นก้นบ่อ ที่น่าประหลาดคือ แม้จะเป็นหน้าแล้งที่น้ำในคลองแห้งขอด แต่บ่อน้ำร้างแห่งนี้กลับมีน้ำขังอยู่เกือบเต็มตลอดเวลา น้ำนั้นใสนิ่ง แต่ไม่มีใครกล้าตักมาใช้ครับ ทำไมถึงไม่กล้าใช้ ก็เพราะว่าบ่อนี้มันมีเจ้าของครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน อย่างลุงฉ่ำ แกเคยเล่าให้ลูกหลานฟังเสมอว่า สมัยแกยังเป็นหนุ่มๆ เคยมีคนต่างถิ่นพลัดหลงมาแถวนี้ในยามค่ำคืน แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มารู้เอาอีกที ก็หลายวันผ่านไป เมื่อมีคนไปพบศพอืด ลอยอยู่ในบ่อร้างนี่แหละครับ สภาพศพเหมือนคนจมน้ำตายธรรมดา แต่ใบหน้ากลับมีรอยยิ้ม ยิ้มกว้างอย่างมีความสุข ซึ่งมันน่าขนลุกมาก ลุงฉ่ำบอกว่า บ่อนี้เป็นที่อยู่ของนางพราย ตำนานเล่าว่า นานมาแล้วมีหญิงสาวสวยมากคนหนึ่งชื่อพิกุล เธอถูกเศรษฐีในหมู่บ้านหลอกลวงจนตั้งท้อง แต่เศรษฐีไม่ยอมรับ แถมยังให้บ่าวไพร่มาทำร้ายทุบตี
ตีนางพิกุล นางพิกุลทั้งอับอายทั้งเจ็บช้ำใจ เลยมาที่บ่อร้างแห่งนี้ แล้วกระโดดน้ำฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกในท้อง ด้วยแรงอาฆาตพยาบาท วิญญาณของนางพิกุลจึงไม่ไปผุดไปเกิด กลายเป็นนางพรายพิกุล สิงสถิตอยู่ที่บ่อน้ำแห่งนั้น คอยเอาชีวิตคนที่เข้ามาล่วงล้ำ หรือผู้ชายที่มาด้อมด้อมมองมองแถวนั้นในยามวิกาล ชาวบ้านโคกสำโรงจึงสั่งสอนลูกหลานกันมานักต่อนักว่า ห้ามเด็ดขาด ห้ามเฉียดใครเข้าไปใกล้บ่อร้างนั่น โดยเฉพาะเวลาตะวันชิงพรบหรือยามค่ำคืน เพราะเป็นเวลาที่นางพรายจะขึ้นมาจากบ่อ บางคนว่าเคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญ บางคนว่าเคยได้กลิ่นดอกพิกุลหอมฟุ้งลอยมาจากปากบ่อ ทั้งๆที่แถวนั้นไม่มีต้นพิกุลแม้แต่ต้นเดียว กาลเวลาผ่านไป เรื่องราวของนางพรายพิกุลก็เริ่มจะจางหายไปบ้างตามยุคสมัย จนกระทั่งมีหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อไอ้กล้า ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ไอ้กล้าเป็นหนุ่มจากต่างถิ่นครับ มันมาได้เมียที่บ้านโคกสำโรงนี่แหละ ชื่อนางกิ่ง บ้านของนางกิ่งก็ดันตั้งอยู่เกือบท้ายหมู่บ้าน ใกล้กับบ่อร้างนั่นมากกว่าใครเพื่อน ไอ้กล้าเป็นคนไม่กลัวผีสางนางไม้ ถือตัวเป็นคนยุคใหม่ ไม่เชื่อเรื่องเหลวไหลพวกนี้ ตกเย็นย่ำค่ำ ชาวบ้านเขาจะรีบปิดบ้านปิดช่อง แต่ไอ้กล้าบางทีก็ยังออกไปหาปลา หากบหาเขียดตามประสาคนหนุ่ม ลุงฉ่ำเห็นเข้าก็เตือน ไอ้กล้า เอ็งอย่าไปเพ่นพ่านแถวบ่อร้างนะโว้ย มันไม่ดี ยิ่งค่ำๆมืดๆ ด้วย ไอ้กล้าก็หัวเราะ <laughs> โธ่ลุงฉ่ำ สมัยนี้แล้วยังมีอีกเหรอถือพรายน่ะ ผมไม่เห็นจะเคยเจอ นางกิ่งผู้เป็นเมียก็คอยห้ามปรามสามีอยู่เนืองๆ ว่า พี่กล้า อย่าไปพูดจาลบหลู่ท่านนะ ฉันอยู่ที่นี่มาแต่เกิด ฉันรู้ว่าเรื่องนี้จริง แต่ไอ้กล้าก็หาได้ฟังไม่ มีอยู่คืนหนึ่งครับ เป็นคืนเดือนหงายสว่างจ้า ไอ้กล้ามันออกไปส่องกบตามเคย มันเดินเพลินจนไปถึงแถวแถวทุ่งนาใกล้บ่อร้าง คืนนั้นแปลก กบเขียดที่เคยร้องระงมกลับเงียบกริบ บรรยากาศมันวังเวงเย็นยะเยือก ไอ้กล้าชักรู้สึกแปลกๆ แต่ด้วยความทะนงมันก็ยังเดินต่อไป
ฉับพลันนั้นเอง มันก็ได้กลิ่นหอมครับ กลิ่นดอกพิกุลหอมเย็นๆ ลอยมาตามลม ไอ้กล้าขนลุกซู่ มันนึกถึงคำเตือนของลุงฉ่ำ แต่ใจหนึ่งก็ยังดื้อด้าน ใครมันเอาดอกไม้มาทิ้งแถวนี้วะ มันชะโงกหน้ามองไปทางบ่อร้างใต้แสงจันทร์ แล้วมันก็เห็นครับ ที่ขอบบ่อมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่ ผู้หญิงคนนั้นสวยมากครับ สวยเหมือนนางฟ้า ยาวผมสลวย ผิวขาวผ่องนวลใยในแสงจันทร์ นุ่งผ้าถุงสีตองอ่อน ห่มสไบสีชมพู เธอนั่งหันข้างให้ไอ้กล้า ราวกับว่าไม่รู้ตัวว่ามีคนมอง ไอ้กล้าใจเต้นระทึก นี่มันดึกดื่นค่อนคืน ผู้หญิงที่ไหนมานั่งตากน้ำค้างอยู่ตรงนี้ แม่คุณ มาทำอะไรตรงนี้มืดๆ ค่ำๆ ไอ้กล้าตะโกนถามไปด้วยความลืมตัว หญิงสาวคนนั้นค่อยๆ หันหน้ามา วินาทีนั้นไอ้กล้าแทบหยุดหายใจ ใบหน้านั้นงดงามหยดย้อย ดวงตาหวานฉ่ำ ริมฝีปากแดงระเรื่อ เธอยิ้มให้ไอ้กล้าครับ
เป็นรอยยิ้มที่หวาน จนไอ้กล้ารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะละลาย มารอพี่นะสิ มาหาข้าสิพี่ ข้าเหงา เสียงนั้นหวานใสเหมือนระฆังแก้ว ไอ้กล้าเหมือนคนต้องมนต์สะกดครับ มันลืมสิ้นทุกอย่าง ลืมเมียที่รออยู่ที่บ้าน ลืมคำเตือนของคนเฒ่าคนแก่ ขามันก้าวเดินไปหาหญิงงามนางนั้นอย่างช้าๆ เหมือนมีแรงดึงดูดมหาศาล มานี่สิที่ ในบ่อนี้น้ำเย็นสบาย มาอยู่กับข้า เธอยื่นมือขาวผ่องออกมาเชื้อเชิญ ไอ้กล้าเดินไปจนถึงปากบ่อ หญิงสาวคนนั้นลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เธอดูงดงามไร้ที่ติ กลิ่นดอกพิกุลหอมตลบอบอวลจนไอ้กล้าแทบสำลัก มันยื่นมือจะไปจับมือนาง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหมาครับ ไอ้ด่าง หมาที่นางกิ่งเลี้ยงไว้ มันวิ่งกระโจนพรวดพราดมาจากไหนไม่รู้ มันวิ่งมาเห่ากระโชกใส่หญิงสาวคนนั้นอย่างบ้าคลั่ง ไอ้กล้าสะดุ้งสุดตัว ภาพตรงหน้ามันเปลี่ยนไปฉับพลัน หญิงสาวที่สวยหยาดเยิ้มเมื่อครู่ บัดนี้ใบหน้าเริ่มเน่าเฟะ ผิวหนังที่เคยขาวผ่องกลายเป็นสีเขียวคล้ำ เปื่อยยุ่ย น้ำเหลืองไหลเยิ้ม ดวงตาที่เคยหวานฉ่ำกลวงโบ ริมฝีปากที่เคยแดงระเรื่อบัดนี้ ฉีกกว้างเห็นเหงือกดำเป็นตอตะโก มึงมายุ่งอะไรกับผัวกู นางพรายพิกุลตวาดแผดเสียงก้อง เสียงนั้นแหบพร่าจนบาดแก้วหู ไอ้ด่างไม่กลัวครับ มันยังคงเห่าขู่แยกเขี้ยว นางพรายตนนั้นหันขวับมามองไอ้ด่างด้วยแววตาอาฆาต ก่อนจะแสยะยิ้มให้ไอ้กล้าเป็นครั้งสุดท้าย วันนี้มึงรอดไป แต่วันหน้ามึงต้องมาอยู่กับกู สิ้นเสียงนั้น ร่างเน่าเฟะของนางพรายพิกุลก็ทิ้งตัวดิ่งลงไปในบ่อน้ำดังตูม น้ำในบ่อสาดกระเซ็นขึ้นมาสูงท่วมหัว ไอ้กล้าท่านผู้ฟังครับ มันยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น สติแตกไปแล้ว มันร้อง อากสุดเสียง แล้ววิ่งหน้าตั้งกลับบ้านไม่คิดชีวิต ไม่สนไฟฉายส่องกบที่หล่นหายไปแล้ว มันวิ่งกลับไปถึงเรือน กระโดดขึ้นบ้านปิดประตูลงดานแน่นหนา ตัวสั่นงันงกเหมือนลูกนก นางกิ่งตกใจตื่น พี่กล้า เป็นอะไร ไปเจออะไรมา ไอ้กล้าไม่ตอบครับ มันเอาแต่สั่น แล้วก็ชี้ไปทางบ่อร้าง ผี ผี นางพราย มันจะเอาข้า มันจะเอาข้าไปอยู่ด้วย คืนนั้นไอ้กล้าก็จับไข้หัวโกรน เพ้อตลอดทั้งคืนว่า พิกุลอย่าทำข้าเลย ข้ากลัวแล้ว รุ่งเช้านางกิ่งรีบไปเล่าเรื่องให้ลุงฉ่ำฟัง ลุงฉ่ำถอนหายใจยาว กูเตือนมันแล้ว มันไม่เชื่อ เคราะห์ดีที่หมามันไปช่วยทัน ไม่งั้นป่านนี้มึงได้เป็นแม่หม้ายไปแล้วอีนางกิ่งเอ้ย
ส่วนไอ้ด่าง หมาผู้ซื่อสัตย์ตัวนั้น เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบมันนอนตายตัวแข็งทื่ออยู่ไม่ไกลจากบ่อร้างครับ สภาพเหมือนโดนบีบคอจนตาย หลังจากเหตุการณ์นั้น ไอ้กล้าก็กลายเป็นคนกลัวผีขึ้นสมอง ไม่กล้าออกจากบ้านหลังตะวันตกดินอีกเลย อยู่ได้ไม่นาน มันก็พานางกิ่งเมียรัก ย้ายหนีออกจากบ้านโคกสำโรงไปอยู่ที่อื่น ไม่ขอกลับมาเหยียบที่นี่อีก ชาวบ้านเห็นว่าอาถรรพ์มันแรงนัก เลยนิมนต์พระอาจารย์จากวัดป่าที่แก่กล้าอาคมมาทำพิธีครับ หลวงพ่อท่านมายืนพิจารณาที่ปากบ่ออยู่พักใหญ่ ท่านก็บอกว่า เขาหวงที่ แรงอาฆาตมันเยอะเหลือเกิน ท่านเลยให้ชาวบ้านช่วยกันหาหิน หาดินมาถมบ่อร้างนั่นให้เต็มจนมิด แล้วหลวงพ่อก็ทำพิธีสวดถอน สวดส่งวิญญาณ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของนางพรายพิกุลให้ไปสู่สุคติ
หลังจากถมบ่อไปแล้ว เรื่องราวแปลกๆ ที่เคยเกิดขึ้นก็เงียบหายไป แต่ตำนานบ่อร้างนางพราย ก็ยังคงถูกเล่าขานต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับว่า สถานที่ใดที่มีตำนานเล่าขานถึงความอาถรรพ์ คนเฒ่าคนแก่เขาห้ามปรามสิ่งใดไว้ เราก็ควรจะเชื่อฟัง อย่าได้ไปลองดีหรือลบหลู่เป็นอันขาด เพราะเรื่องของวิญญาณ สิ่งลี้ลับที่ตาเรามองไม่เห็นนั้น
ไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่ เอาละครับท่านผู้ฟัง สำหรับค่ำคืนนี้ เวลาก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ พบกับอาจารย์ยอดได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ